สวัสดีครับผมแนวอังกฤษนะครับก็วันนี้นะครับผมมาเล่นภาพยนตร์นะครับเรื่องนาคีทริพพบนะครับรับบทเป็นนะครับคนสนิทมือขวาของชาตินะครับยังไงก็ฝากภาพยนตร์ดีๆเรื่องนี้ด้วยนะครับนาคีทริพพบครับผมสวัสดีครับพีี่นวเอาอะไรเจี๊ยบเลย รอมด่เอันนี้พี่นใช่ไหมโอเคโอเคสวัสดีครับวันนี้นะครับในหนังเรื่องนาชีทวีพบนะครับวันนี้ผมเล่นเป็นเป็นมือคนสนิทของชางเหมือนกันคนหนึ่งนะครับก็ยังไงเราฝากชมกันในภาพยนตร์โดยริงลงจอด้วยนะครับยังไงเจอกันครับ ่จีน่าคิมนาดานะคะนักแสดงหน้าใหม่จากค่ายมหามงคนสีบ์ค่ะคราวนี้จีน่าก็มาถ่ายเรื่องนาคีซูพรมนะคะด้วยควากฝากให้ทุกคนติดตามชมภาพยนตร์เรื่องแรกของจีน่าเลยนะคะสวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงซูพรหานรักชื่อเล่นชื่อหนิงอายุสิบสี่ปีค่ะสวัสดีค่ะแสนรู้ชื่อเล่นชื่อเบตองค่ะสวัสดีค่ะ ชื่ออันวานีตอร์วิเชียชื่อเล่นช yeah. nah, ื่อเอวาค่ะตัเงื่อนงาลิเดสดซ้ายครับสวัสดีครับชื่อสถาพรจเนลึงเอ็มชั่วีชื่อเล่นชื่อดังครับครับสวัสดีครับชื่อนายกิรพงศ์นิยมชื่อเล่นชื่อติโก้ครับครับสวัสดีครับชื่อพีรวัตรนิยมชื่อเล่นชื่อโดโด้ครับสวัสดีครับชื่อในยนยงจันทิพ์ชื่อเล่นชื่อแอบครับ นี่คุณพชคุณ no ที่เลื่อนสีดำครับผมฝากฝากผลงานเรื่องนาคีคือพี่ฮอปคุณผู้ชมบ๊ายบายรักนะุคุณคุณผซาปิงซาปิงเขาจะต่างนัาสนุครับ นาคีตัวพิทุ้ยนครับสวัสดีครับชื่อพิส right. ิตพงจอดนนะครับคิโมครับฝากคนงานเอ่อนาคีรวพิท้ยนัทแล้น้ำตัค่ะฝากกตัวด้นะคะชิเลตชิตจ้าบ สวัสดีครับขอฝากทักเกียรตด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับสวัสดีค่ะปั๊บคอนค่ะผลติ๊กนะคะฝากผลงานนาคีธมิพกด้วยนะคะสวัสดีค่ะเบสตีรักคุณนะค่ะฝากละครนาคีธมิพกด้วยนะครับสวัสดีครับผมเก่นครับขุนครับ ทุกคนติดตามและชมภาพยนตร์เรื่องนาทีทวิโีปด้วยนะคะขอบคุณครับทุกคนตั้งใจกันอย่างเต็มที่ครับทุกทุกส่วนในกองขอบคุณครับ